อย่างนี้ขายใบเท่าไหร่หรือขายเป็นโล
ก้านแดง ผมขายเป็นขีด
ขีดขีดเท่าไหร่
ผมรับอยู่สองที่ก็คือทางปทุมธานีกับทางใต้ครับสุราษฎร์ชุมพร
ทางใต้ สุราษฎร์ชุมพรเหรอสั่งซื้อมา
ครับ ครับ
ทีละเท่าไหร่เยอะไหม
ทีละสิบห้าถึงยี่สิบโล
โอ้
เขามีความต้องการมามามาก่อนหน้านี้แล้วที่เขาจะ
อืม
อ่ากินกันนะครับแต่ว่ามันยังผิดกฎหมายอยู่
ค่ะ
แต่พอมันถูกกฎหมายก็ เรารู้ว่ามันมีกลุ่มหนึ่งอ่ะที่ว่าเขาเขา กินกันอยู่
อ่าเป็นไงคะรายได้
ก็พอได้ครับวันหนึ่งก็กำไรอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยหกร้อยก็
อืมค่ะ
แล้วมันมีกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มพวกที่เขาเป็นเบาหวาน
ว้าวเหรอคะ
เพราะว่ากระท่อมเนี่ยเป็นตัวที่ลดน้ำตาลได้ดีมาก
อืม สวัสดีค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเราเริ่มพบเห็นการขายใบกระท่อมอยู่ตามริมถนนในตลาดหรือแม้กระทั่งซุปเปอร์มาร์เก็ตหลังจากการปลดล็อกเสรีกระท่อมนะคะ แต่ก็น้อยคนนักที่จะรู้จักว่าพืชกระท่อมนั้นมีคุณประโยชน์ในทางการแพทย์หรือมีประโยชน์อย่างไร วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกระท่อมพืชเศรษฐกิจตัวใหม่กับดิฉันฐปณี เอียดศรีชัยใน Reporters on Ground ถ้าพูดถึงกัญชาโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจะเป็นที่รู้จักกันดีว่านำกัญชามาใช้ในทางการแพทย์และกลายเป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ และขณะนี้กระท่อมก็กำลังได้รับความสนใจหลังจากมีการปลดล็อกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพืชกระท่อมกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอสองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ขอมาเที่ยวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้นอกจากกัญชาที่ฮอตไปก่อนหน้านี้แล้ว มีกระท่อมกำลังมาฮอตฮิตอยู่ค่ะจะมาขอความรู้จากคุณหมอหน่อยค่ะว่า
ได้เลยค่ะ
พืชกระท่อมเนี่ยเราจะ ใช้กันอย่างไรกินยังไงให้ถูกวิธีนะคะ
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
นี่ก็รากกัญช
ตัวกิ่งก้าน ก็สมุนไพรทำสปานะคะผิวเมื่อแล้วก็มีพวกลูกประคบพวกนี้ค่ะก็ก็ผสมกับสมุนไพรอื่นนะคือที่เดย์สปาเนี่ยเรา
คุณหมอสองคะเรื่องของใบกระท่อมเรียกว่ามีการตั้งขายกันตนริมถนนหลังจากมีการปลดล็อกออกการจากการเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้าแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามคุณหมอเลยค่ะว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคะ
คือจริงๆก็ตัวกระท่อมเองเนี่ยในทางสมุนไพรเนี่ยถือว่าเป็นพืชสมุนไพรนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีข้อจำกัดในการใช้เพราะฉะนั้นการที่เอาออกมาให้ประชาชนใช้เนี่ยโดยส่วนตัวเห็นด้วยแต่ว่าเราคงต้องไปพร้อมกับความรู้ด้วยนะคะเพื่อให้เกิดการใช้ที่ปลอดภัยค่ะ
ซึ่งจริงแล้วกระท่อมคือเหมือนเป็น พืชสมุนไพรที่อยู่ในตำรับตำรับยาราโบราณมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะคือกระท่อมเองเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เราพบตามแนวเส้นศูนย์สูตรนะคะพืชในตระกูลนี้ในกลุ่มที่เรียกว่าไมทาไกนาสเปซิโอซาหรือกระท่อมแล้วก็มีสารที่คนทั่วโลกสนใจคือไมทาไกนีนเนี่ยนะคะพบเฉพาะในทางประเทศไทยมาเลเซียอินโดนีเซียตรงนี้ค่ะต้องถือว่ามันมันเป็นศักยภาพนะคะ
จริงๆกระท่อมเหมือนเป็นยาสมุนไพรเนาะที่ แต่ว่าถ้าทางถ้าทางภาคอื่นอาจจะไม่รู้จักนะแต่ว่ายำเนี่ยเกิดทางใต้ยำก็จะรู้จักกระท่อมมาตั้งแต่เด็กๆแต่หลายคนมองภาพกระท่อมว่าเหมือนเป็นยาเสพติดไงคะ
อ่าอ่าอ่า ค่ะ อ่าอ่าค่ะคือจริงๆเนี่ยตามข้อกฎหมายระหว่างประเทศเองเนี่ยกระท่อมเนี่ยไม่ได้ถูกจัดเป็นยาเสพติดให้โทษนะคะในข้อกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการควบคุมกำกับการใช้กระท่อมต่างกันอย่างบางประเทศก็ไม่คุมเลยนะคะบางประเทศก็อาจจะคุมสารสำคัญที่ชื่อว่าไมทาไกนีนที่อยู่ในกระท่อมบางประเทศก็คุมทั้งทั้งต้นเลยนะคะอย่างประเทศไทยในอดีตนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยถ้าแต่ถ้าเราดูตามภูมิปัญญาการใช้ดั้งเดิมเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนไทยเราคุ้นเคยกับกระท่อมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมอยู่แล้ว แล้วก็คนไทยในสมัยอดีตเนี่ยเราก็เรียนรู้การอยู่กับกระท่อมโดยที่ไม่เกิดอันตรายเพียงแต่ว่าพอเราจับเขาเข้าไปอยู่ในยาเสพติดให้โทษเนี่ย องค์ความรู้ต่างๆวัฒนธรรมต่างๆเราเนี่ยมันลืมไปมันก็ไม่ได้ถูกส่งต่อมาให้คนในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเวลาเราเอากลับเข้ามาเนี่ยเราคงต้องไปพร้อมกับความรู้โดยเฉพาะความรู้การใช้แบบดั้งเดิมนะคะ
ดังนั้นจริงสรรพคุณของกระท่อมเนี่ยที่ว่ากินแล้วเคี้ยวแล้วเนี่ยมันจะมีประโยชน์อาจจะในทางสุขภาพหรือการแพทย์ก่อนแล้วกันนะว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างคะ
คือณวันนี้ที่ที่เราเข้าใจเขาเนี่ยนะคะก็คือว่า อันที่หนึ่งเนี่ยในเรื่องของการลดปวดเพราะว่าเขามีสารที่ในกลุ่มที่เรียกว่าไมทาไกนีนนะคะเวลาไมทาไกนีนเนี่ยกินเข้าไปในตับในร่างกายแล้วเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนแปลงไปอีกตัวหนึ่งเป็นสารอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า เซเว่นไฮดรอกซีไมทาไกนีนซึ่งตัวนี้มีฤทธิ์แรงกว่ายาแก้ปวดมอร์ฟีนนะคะแล้วตอนนี้ในบางประเทศเนี่ยเขาก็พยายามเปลี่ยนสูตรโครงสร้างทำให้ตัวยาเนี่ยจับกับตัวรับแก้ปวดได้ดีเพื่อให้ใช้ขนาดน้อยแล้วก็ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นนะคะแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ที่มีการศึกษาวิจัยว่าสายพันธุ์ในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีไมทาไกนีนสูงกว่าสายพันธุ์ของประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะแต่ว่าเรายังคงต้องศึกษาวิจัยเพิ่มเติมนะคะนอกจากนั้นเขาก็ใช้ในเรื่องของการที่เอามาเป็นยาแก้ท้องเสียนะคะเบาหวานแก้ปวดเมื่อยส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเพราะว่ามันมีสารสำคัญที่ไปออกฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะคะแล้วก็มีฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อทำให้ทำงานหนักยกของหนักก็ไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ที่อยู่กลางแดดได้นานก็คือว่าตัวกระท่อมเนี่ยเป็นตัวระบายความร้อนได้ดีคือกินไปแล้วเนี่ยเลือดบริเวณผิวหนังพวกนี้ค่ะจะขยายแล้วก็ระบายความร้อนแต่ว่าพอไปอยู่ในที่เย็นนะอย่างฝนตกเนี่ยจะทนไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนส่วนในเรื่องของการใช้เพื่อเบาหวานเนี่ยเขาก็พบว่าทั้งสารไมทาไกนีนแล้วก็สารสกัดเนี่ยนะคะช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยนะคะมันถูกดูดซึมเข้าไปใช้มากขึ้น คือปัญหาของคนไข้เบาหวานเนี่ยเพราะว่าน้ำตาลไปกองอยู่ที่เลือดวัดเท่าไหร่ก็สูงแบบนั้นแต่ถ้าสมมติเราสามารถดึงตัวน้ำตาลเข้าไปให้เซลล์ใช้ได้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งในการลดระดับน้ำตาลแล้วก็ช่วยยืดสภาพของของตัวเส้นเลือดให้มีคุณสมบัติที่ดีอยู่ได้นานอันนี้เป็นฤทธิ์เด่นๆเลยที่มีการใช้แล้วก็มักจะใช้ไปในตำรับคือผสมกับสมุนไพรอื่นๆด้วยนะคะ โดยปกติก็เวลาคนจะกินก็คือจะรูดเนี่ยค่ะใบออกเอ่อรูปก้านนะคะแล้วก็เคี้ยวส่วนใหญ่เขาก็จะเคี้ยวทีละซี่ค่ะแล้วก็เคี้ยวเสร็จก็ก็คายทิ้งนะคะทีบางคนพอกินก้านตรงนี้เข้าไปด้วยเนี่ยคิดว่ามันจะย่อยอ่ะแต่ปรากฏว่า ก็ไปทำให้ค้างอยู่บริเวณทางเดินอาหารแล้วก็เกิดการอักเสบเขาก็เรียกโรคในลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าถุงท่อมถ้าเป็นแบบภาษาชาวบ้านทางใต้นะคะ
ก็คือวิธีวิธีการกินก็คือให้ใช้เด็ดแล้วก็เคี้ยวแต่ใบ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็คายกากออก
ใช่ใช่ค่ะ
นี่นะคะใบกระท่อมค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าใบกระท่อมก้านแดงนะคะวิธีการในการที่จะ เรียกว่าใช้ประโยชน์จากใบกระท่อมให้ถูกวิธีนะคะบอกถ้าจะกินจากใบสดเนี่ยค่ะต้องต้องฉีก ใบออกจากก้านอย่างนี้ก่อนนะคะ โอ้โหใบใบใบแบบหนามากนะคะ และนี่นะคะแต่ว่าเราจะ ฉีกมันฉีกมัน ฉีกมันนะคะ อันนี้ลองขึ้นก่อนนะคะลองขึ้นก่อนนะคะแล้วก็ไปแล้วก็ อืม อืม เคี้ยวแล้วมันก็จะขม ขมขมนิดนึงนะ อืม ต้องต้องเคี้ยวอีก ถึงจะเอ้ยมันเหมือนแบบ ก็ก็ขมนะ คุณไม่ได้ขมแบบนั้นนะขมแบบขมแบบอร่อยนะ ไม่ขมมันขมแล้วมีรสของความเปรี้ยวๆด้วยหน่อยนะมีความเปรี้ยวหน่อยแล้วก็มันมันพอเคี้ยวแล้วมันจะมีน้ำออกจากใบจริงๆ ต้องเอา ให้เอากากมันออกกากมันทิ้ง
ว่าอันนี้ก็เป็นสูตรที่ที่เขาลองปรับไปแล้ว แล้วก็บอกว่าเออมันกินค่อนข้างง่าย ถ้าใครที่อยากจะเอาไปกินนะคะทำให้การทำงานมันแบบว่าดีแทนคล้ายๆแทน Energy Drink พวกนี้ค่ะ ก็สามารถทำได้ค่ะ
ตอนนี้เรามองเห็นตัวกัญชาเนี่ยที่หลังจากปลดล็อกมาแล้วก็มีการแปรรูปมีการกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มองเห็นตรงตรงรูปแบบ
ค่ะ
ก็ ซึ่งซึ่งจากที่ทางที่นี่ก็เป็นที่เริ่มต้นเหมือนกันนะเรามองเห็นโอกาสอย่างของกัญชากับการ เป็นยาทั้งแพทย์แผน ไทยหรือแผนปัจจุบันหรือว่าแม้กระทั่งแปรรูปเป็นพืชเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
พัฒนาการขึ้นไหมคะ
คือใช่ค่ะ คือแนวโน้มความคิดหรือว่า mindset ของคนในสังคมเปลี่ยนนะ คือสมัยก่อนเนี่ยเราเราตีตามันว่ามันเป็นยาเสพติด ใครไปยุ่งกับสิ่งเหล่านี้ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่พอวันที่มันมีการปลดให้ใช้เนี่ยก็ทำให้คน จำนวนหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะไปดูองค์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมว่าเราใช้ยังไง แล้วก็พยายามจะพัฒนาให้มันเกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนตัวมองว่า บางทีเนี่ยการที่เราบางบางทีประเทศเราจะขับเคลื่อนอะไรสักเรื่องบางทีเราช้ากว่าฝรั่งเยอะทั้งๆที่เรามีต้นทุนในบ้านเรา อย่างกระท่อมเนี่ยแบบบางส่วนบางประเทศเขาแบบใช้มานานแล้ว แต่ว่าเราเคลื่อนได้ช้า
ตรงนี้เป็นต้นกล้ากระท่อมค่ะ ซึ่งมีการเปิดฟาร์มในการเพาะต้นกล้ากระท่อมในการขายกันด้วยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าต้นหนึ่งเนี่ยนะคะสำหรับ ต้นที่มีการติดแล้วแบบนี้เนี่ยก็ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ ก็ กำลังจะกลายเป็นพืชเศรษฐกิจจริงๆนะคะสำหรับกระท่อมนะคะ
อย่างเช่นสมมติวันนี้เราพูดถึง Energy Drink เนี่ย มันเป็นตลาดใหญ่มากเลยทั่วโลกด้วยแล้วทุกคนก็อยากได้กระท่อมเคยไปประชุมต่างประเทศเนี่ยฝรั่งก็มาคุยด้วย <laughs> บอกว่าเออกระท่อมเป็นยังไงบ้างซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ได้แบบทำให้ถูกกฎหมายแต่ว่าดูแล้วว่าเขาก็เรียกกระท่อมเหมือนเหมือนเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือเป็นโอกาสทางการตลาดถ้าเราทำจริงๆจังๆเนี่ยณวันนี้ข้อมูลที่เราเจอคือกินใบสองใบแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมเคี้ยวแล้วคายกากทิ้งเนี่ย อันเนี้ย น่าจะปลอดภัย ทำยังไงที่เราจะแปลงตรงนี้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ให้ใส่ในขวดแล้วแต่ละขวดเนี่ยได้สารเหมือนเหมือนกันอันนี้คือคือคือโจทย์ที่สำคัญที่ถ้าถ้าทำได้นะคะเนี่ยจะจะสามารถทำให้สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจได้มากทำยังไงที่เราจะเร่งพัฒนาตรงนี้เพื่อให้ทันแล้วก็มี Product ออกมาแล้วถ้ามีหมุดหมายชัดเจนแบบนี้เกษตรกรก็จะมีรายได้อย่างอย่างแบบเรียกว่าอย่างยั่งยืนนะคะดีกว่าไปขายใบอย่างเดียวนะคะ
น่าเสียดายค่ะ กระท่อมเป็นพืชสมุนไพรที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานค่ะ แต่กลับไม่มีการศึกษาองค์ความรู้ถึงสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ เพราะกระท่อมถูกกำหนดให้เป็นยาเสพติดมาหลายทศวรรษ การปลดล็อกพืชกระท่อม จึงอาจจะยังไม่สายเกินไปที่จะทำให้กระท่อมนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจและมาใช้สำหรับทางการแพทย์เพื่อประโยชน์ให้กับคนไทยค่ะ ฐปณี เอศรีชัย The Reporters on Ground.